อ่ะ วันนี้จะให้มาดูคลิปที่ไม่ได้ลงคลิปแรก ที่ลงไม่ได้
สวัสดี วันนี้มาเล่นเกม Among Us
พูดผิด
สวัสดี สวัสดี โอเค
เสียงดอกหูมาก
โอเค
ไม่
แค่นี้แหละ ให้ดูตัวอย่างแค่นี้แหละ ให้ดูตัวอย่าง
แค่ 15 เองนะ 15 นาทีเองอะ
โอ้
ขอดู ขอดู
สวัสดี วันนี้มาเล่นเกม Among Us สวัสดี สวัสดี โอเค
เครียดมาก
แต่บันทึก ไม่ เอ้า อะไรเนี่ย เอ้า
โอ้โอ้โอ้ จะเล่นยันจบเลยไง นี่ตอนที่เสียงหาย
ไม่สนุกเลย
เห็นไหม นี่ต้นแบบ
ดูต่อ
แค่ตัวอย่าง
ตัวอย่างไม่สนุกเลยอ่ะ
ตัวอย่างมีแค่นี้แหละ